ครับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปก็คือยาสีฟันคริสเตอร์นะครับซึ่งยาสีฟันตัวนี้ก็ขายดีติดตลาดมานานมากแล้วนะครับยาสีฟันหลอดนี้นะครับนะคริสเตอร์ของอเมเนี่ยนะครับ230 กรัมราคา 230 บาทนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะราคาแพงนะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ยาสีฟันตามท้องตลาดกันดูว่ายาสีฟันของเราประหยัดประสิทธิภาพประโยชน์และปลอดภัยกว่ายังไงนะครับ ปกตินะครับยาสีฟันตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยนะครับเราก็จะต้องบีบตามความยาวของแปรงแบบนี้นะครับ หรือกระดกปลายขึ้นเหมือนในโฆษณาใช่ไหมครับนะครับซึ่งนะครับยาสีฟันคริสเตอร์ของเราเนี่ยเราจะใช้น้อยกว่านั้น4เท่านะครับคือเราใช้แค่เศษ1/4ก็คือบีบตามความกว้างของแปรงอย่างเงี้ยนะครับนะแค่เศษ1/4ของแปรงพอเหตุผลเพราะว่ายาสีฟันตามท้องตลาดทั่วไปนี่นะครับนะเขาจะมีเนื้อยาสีฟันแค่ประมาณเศษ1/4ของเนื้อยาสีฟันเท่านั้นเองนะครับแต่ยาสีฟันของเราเนี่ยมีเนื้อยาสีฟันเต็มๆเพราะฉะนั้นเราบีบแค่มัน1/4เนี่ยเราได้ปริมาณเนื้อยาสีฟันเนี่ยเท่ากันนะครับสารเพิ่มปริมาณที่เขาใส่ให้เราคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบให้ดูนะครับซึ่ง แก้วนี้ก็คือแก้วแป้งมันเหมือนเดิมนะครับเวลาเราทดสอบว่า ตัวไหนเป็นแป้งเนี่ยนะครับเราจะใช้ทิงเจอร์ไอโอดีนหยดลงไปเหมือนกับที่เราเคยเรียนนะครับทิงเจอร์หยดลงบนมันเทศแล้วก็เปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีน้ำเงินหรือสีม่วงนะครับแปลว่าเป็นแป้งนะครับแป้งจะเปลี่ยนสีทิงเจอร์จากสีเหลืองเป็นสีม่วงนะครับนะยาสีฟันของเราเนี่ยมีสารขุ่นๆขาวๆคล้ายๆแป้งนะครับแต่ว่าเมื่อเราหยดทิงเจอร์ลงไปแล้วเนี่ยมันไม่เปลี่ยนสีทิงเจอร์เพราะว่ามันไม่ใช่แป้งนะครับในขณะที่ยาสีฟันตามท้องตลาดทั่วไปเห็นไหมครับ นี่นะฮะนะเขาก็จะมีส่วนผสมของแป้งนะครับนะเพื่อให้มันดูเยอะนะครับเราเลยต้องบีบเยอะนะครับนะแปรงฟันคืนนี้นะครับมีกลิ่นหอมตกค้างก็มีแป้งตกค้างอยู่ด้วยนะครับนอนไป8ชั่วโมงเราก็ มีแบคทีเรียอยู่ในปากก็หมักกับแป้งก็ได้แป้งหมักตอนเช้าตื่นเช้ามาก็ เยอะๆๆอ้าปากพูดก็ไม่ได้กลืนก็กลืนไม่ลงต้องแปรงใหม่ในขณะที่ของเราเนี่ยนะครับคนหลายคนที่ใช้แล้วจะรู้สึกว่าแปรงเกลี้ยงแล้วกลับไปใช้ยี่ห้ออื่นเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแปรงไม่สะอาดนะครับเพราะว่า เราไม่มีแป้งเป็นส่วนผสมนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับเรายังเป็นยาสีฟันที่มีความปลอดภัยนะครับ สมมุติว่ากระดาษเนี่ยคือเนื้อฟันของเรานะครับเราก็บีบยาสีฟัน ยี่ห้อนี้ของคริสเตอร์ของอเมลงไปนะครับแล้วก็บีบยาสีฟันตามท้องตลาดนะครับลงไปนะครับแล้วเราก็ใช้นิ้วชี้นะครับนะแทนแปรงนะครับถูเดินหน้าถอยหลังประมาณ1เซนนะครับออกแรงกดประมาณสัก20ทีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ นะครับเราลองให้เขารู้สึกสัมผัสว่าเนื้อยาสีฟันอันไหนหยาบหรือละเอียดกว่ากันนะครับเราจะเห็นได้ว่าเนื้ออันนี้มันจะเป็นเม็ดทรายๆนะครับในขณะที่อันนี้เนื้อจะเนียนละเอียดกว่านะครับแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้สึกนะครับแต่เมื่อเราเอา กระดาษทิชชู่เช็ดออกนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า นะครับ ยาสีฟันตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมันทำให้กระดาษเนี่ยถลอกหมดเลย นะครับเหตุผลเพราะว่ามันเป็นสารขัดฟันชนิดหยาบ นะครับในขณะที่ยาสีฟันคริสเตอร์ของเราเป็นสารขัดฟันชนิดละเอียดชื่อว่าอลูมิเนียมซิลิเกตนะครับซึ่งไม่ทำให้เคลือบฟันของเราถลอกสีเนี่ยก็เหมือนกับเคลือบฟันของเรานะครับในขณะที่สารขัดฟันตามท้องตลาดทั่วไปมันจะหยาบทำให้สีถลอกหรือเคลือบฟันของเราถลอก พอเคลือบฟันถลอกเนี่ยก็เจอกระดาษสีขาว กระดาษสีขาวคืออะไรก็แทนเนื้อฟันเนื้อฟันก็มีเส้นประสาทฟันมาโผล่อยู่ด้วยนะครับถ้าเราเอาน้ำเย็นราดไปไงฮะเสียวฟัน นะครับมาแล้วนี่นะครับยาสีฟันของเราก็ไม่ทำให้ก่อให้เกิดอาการเสียวฟันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูการเปรียบเทียบราคากันนะครับยาสีฟันของเรานะครับ200 กรัมนะครับราคา230 บาทราคาเต็มนะครับในขณะที่ยี่ห้ออื่นตามท้องตลาดนะครับราคาถูกสุดนะครับ200 กรัมประมาณ50 บาท นะครับ200 กรัม50 บาทซึ่งถ้าของเขาใช้1หลอดแต่ของเราใช้1หลอดยี่ห้อตามท้องตลาดจะต้องใช้ถึง4หลอด หลอดละ50 4หลอดก็ประมาณ200 บาท เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วยาสีฟันของเราเนี่ยราคาไม่ได้แตกต่างกับยี่ห้อถูกสุดตามท้องตลาดเลยนะครับแต่ประสิทธิภาพดีกว่าพวกราคาแพงนะครับซึ่ง ยาสีฟันราคาแพงมากกว่านี้นะครับก็มีซึ่งประสิทธิภาพก็ไม่ดีเท่าเราด้วยนะครับงั้นยาสีฟันของเราประหยัดกว่าประสิทธิภาพประโยชน์และก็ปลอดภัยกว่านะครับผลิตภัณฑ์